เดี๋ยว สวัสดีค่ะวันนี้พบกับนาสึโมโนกาโตริจังจ้า
หวัดดีครับ ไอ้เซมคนหล่อคนเดิมคนดีนะมาอีกแล้วครับผม
จ้า
นะอยากได้รถอย่างบอกไอ้เสมครับนะซอยทุกคันดันทุกเขตรับรถแน่นอนโอ้โห
แน่นอน มาอีกแล้ว
นะ
วันนี้มีไอเทมเด็ด
<laughs> ติดปัญหาอะไรบอกไอ้เสมกับน้องนัดมาครับทุกปัญหามีทางออกเสมอ
จ้า ทางออก จ้า
นะเพียงแค่คุณอยากได้รถครับนะซอยทุกคันดันทุกเขตดันจนฮอดบ้านครับ
หอดเตียงนอน
<laughs> อย่างนั้น
จ้า
โอ้โหแว่นที่เจ้าได้จะได้มา
ฮะ ผัวเสียหาย
<laughs> เฮ้ยจะบอกว่ามีผัวแล้วดิ
เอ้ยลืม
กิ๊ก
ไม่มีผัวไม่มีผัว
<laughs>
พี่ชายซื้อให้
พี่ชายน้องนัดซื้อน้องจะไม่มีผัวนะ
น้องนักสือว่ามีผัวเด้อ
<laughs> แก้ข่าวด้วยแก้ข่าวด้วย
แก้ข่าวด้วยนะ
มาวันนี้มากับน้องนัดตัวเล็ก
จ้า
นะ ไม่ธรรมดาแล้วครับพี่น้อง <laughs> รถ
จ้า
นะพ่อกับรถยังครับน้องนัท
NISSAN ALMERA 1.2 E ปี 2013 เกียร์ออโต้จ้า
โอ้โห NISSAN ALMERA ครับถามมันจังเลยไอ้นะโทรมากินกลางนะขอเบิงนิสสันนะครับผ่อนจะคืนนะ
จ้า จ้า จ้า
และที่สำคัญเอาเกียร์ออโต้เลยนะ
เดี๋ยวต่อไปเลย
โอ้โหไอ้เขาก็นอนตีนกายนะผาเลยคือจะหารถมาจากไหนให้มึงวะนะ
สุดยอดแล้ว
นอนคิดกันอยู่เกือบจะปี้กันนะพี่น้องนะ
นอนผิด
<laughs> ไม่ใช่นอนคิดว่าจะหารถสวยมาจากไหน แล้วถูกๆแบบเนี้ย
เดี๋ยว
แล้วกว่าจะหามาได้นี่คัดแล้วคัดอีก
ยาก
แต่นอนคนละที่กันนะ ไอ้เสมนอนกับเสียยะนะเกือบจะได้ปี้กันแล้วนะนอนคิดนอนตีนไก่หน้าผากอยู่
นี่คืออะไร โอ้ยลืมราคาเหรอ
กว่าจะได้รถคันนี้มาโอ้โหเลือดตาแทบกระเด็น
ปี
มาเดี๋ยวมาเบิ้งรถกันครับผม
จ้า
นะรถคันนี้ออกรถเท่าไหร่ครับน้องนัท
200,000 กับอีก 9,000 เท่านั้น
ไม่ออกรถแต่บาท
เอาเหรอ
ออกรถบาท
999 บาทจ้า
ออกรถ999และที่สำคัญครับผมผ่อนโคตรถูกนะวันนี้
จ้า โคตรถูกเลย
<laughs> ออโต้ผ่อนเดือนละ 3,100
3,100 ขวดพ่อขวดแม่เอ้ย
<laughs> มาเดี๋ยวมาเบิ่งรถกันครับผม
เดี๋ยว แน่บ่เห็นหัว
<laughs> ถอด
แน่บ่เห็นหัวมา
นะ ออกรถ999เหลือฟรีดาวผ่อนเดือนละ 3,100 ครับ
จ้า
อาไม่น่าเกียร์ออโต้ปี 13
มีกระจังหนาโคมเมียเพน้ำ
โอ้โหสวยงาม
นวลสีชวีวันเนียนมาก
เนียนไหม นวลไหม
นวลมาก
โหนกไหม
นกนวล รถนะรถนะ
นะสวยๆครับพี่น้องนะเดี๋ยวรอแม็กเดี๋ยวเสียมเปลี่ยนให้ครับตัวนี้เป็นรถบ้านนะเพิ่งจะซื้อเขามามื้อนี้เลย
จ้า ไฟเหลืองอ้อยเลย
ยังไม่ได้
ผ่านการใช้งานมา
ทายน้ำมันเครื่องยังไม่ได้ขัดสีชวีวัน
จ้า เออ
ยังไม่ได้ทาแป้ง
เดี๋ยวคัดให้
<laughs> ยังไม่ได้อาบน้ำ
เดี๋ยวถูให้เดี๋ยวน้องนัทถูให้เด้อ
ยังไม่ได้ถูขี้ไข่เดี๋ยวให้ขาวๆเลย
จ้า จ้า
นะล้อแม็กสามารถเลือกลายได้มาน้องนัท
เลือกได้จ้ามี TE 31เอ้ย TE 37เด้อ RPF 1 CE 28 IE 30ไปเลย4ลายจ้า
หลังจากนั้นมีลายอื่นอีกไหม
มีหล่อเวลหล่อยังเขาบุหัวละทัน
บิ๊กกินี่บิ๊กกระจู
บิกินี่บิกาจูจุกกูจุกกูยูฮูยูฮู
<laughs> อันนั้นตั้งไปเบิ่งไอ้เสมหน่อยใช่ไหมเบิ่ง
เออ เออไปลงรถ
<laughs> เลขไม่เลยเท่าไหร่วะเนี่ย แสนกว่าปะ
เท่าไหร่ เห็นบ่
140,000พี่น้อง140,000
140,000รถปี 13 วิ่ง 140,000
โอ้งามขนาดเกียร์ออโต้พร้อม ผ่อน 3,100พอ ผ่อนเดี๋ยวละ
เอาไปเลยเด้อ
3,100รถเก๋งเกียร์ออโต้ปี13 ออกรถ999หรือว่าฟรีดาว
เออ เอาไปเลย จ้ะเปิดดังแน่
โอ้โห ดักไป
ดังน้องนัด
<laughs> เดิมเหมือนนะครับผมนะสวยงามเม็ดรุงเม็ดดัก รับประกันไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำ
บ่มีไปปีมาแน่นอน
นะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อเลขคัสซี่ตัดต่อเลขตัวถังแจ้งเป็นสีแจ้งเป็นเล่มหรือว่ารถผิดกฎหมายหรือว่ารถขึ้นล่องขึ้นศาลรถที่ว่าโอนบ่ได้รถที่มันบ่ถือกฎหมายนั่นน่ะ
จ้ะ จ้ะ
บ่ต้องโทรมาถามว่าไอ้บ่มี
บ่มีดอก
ไอ้มีรถบ่มีเล่มบ่
โอ้
ไอ้มีรถไอ้หนีไอ้ไฟแนนซ์บ่โอ้ยกูขายแล้วถูกกฎหมายบ่ต้องโทรมาถาม
เดี๋ยวตำรวจก็สิปล่อยอีก เออยากอีก
หาเรื่องเขาคุกกันอีกแล้ว
เออมันสิยากได้บัดนี้เอาเบิ่งแต่แค่ฟังพี่ รถคันนี้ไม่เคยไปจุ๊บกับคันอื่นมา
จั่วก็เดือ
เขาอยู่ของเขาดีๆแหละเขาไม่เคยไปจุ๊บมาหรอก
น้องอะไรเนี่ย ชื่ออะไรแพร
แผล
วนภาโอ้รถผู้หญิงใส่รถผู้หญิงใส่
เออ เออ
นึกว่ารู้แล้ว
ฮะ
<laughs>
เดิมเบิดครับพี่น้องนะดากเดิมเบิดสวยงาม
ก็พอแต่เขาเนาะ จ้ะ
โอ้โหเนียน
เป็นไงล่ะภายในบรรจุของหลายๆครับ
เจ้าของคนเก่าสระแก้วบ้านเฮานี่แหละ
เออคนสแกลเด้อ
คนสระแก้วบ้านเฮานี่แหละครับ
รถบ้านรถบ้าน 100%
ขับเขามาขายเมื่อเช้านี่
มาเศร้าเลยอุ้ยแหกย่างแท้
ดูจากที่คุมเบาะก็รู้แล้วผู้หญิงใช้
ดูนะคะ
ผู้หญิงชายนะ
ใช่ไหมสีฟ้าเนาะ
เป็นไงน้องนัดแหกให้ดู
แหกดากแหกดาก
เดินมือครับพี่น้องเห็นป่ะนี่สังเกตง่ายเด้อซื้อรถมือสองพี่น้องไอเสม
แหกดากไม่มี
ซื้อรถมือสองครับไอเสมก็อยากให้เบิ้งละเอียดให้มันเบิ้งให้มันชัดเจนเบิ้งให้มันมักครับพี่น้องค่อยซื้อค่อยชี้ขายกันนะอยากให้มันถือใจนะพี่น้อง
จ้า แหกกี่ทีก็ใหม่
นะ เหรอ
ลูกค้าโทรมาอีกแล้ว
เดิมเบิดครับสมุดรับประกันอยู่ครบ
อย่าฝ่าอย่าฝ่า
นะ
รับประกันนะคะไม่มีการชนหนักแน่นอน
สวยงาม กระจกไฟฟ้าทั้งสีขางพร้อมนะ
จ้า
แล้วผ่อนแค่เดือนละ 3,100 หาใส่ได้ครับพี่น้องราคานี่นะ
เออ
แทบไม่มีเลยนะราคานี้นะพี่น้องแล้วรถการันตีให้ว่าไอ้เสียมาขัดรถงามค่ะแน่นอน
จ้า
นะ ของเครื่องครับพี่น้องยังไม่ได้ล้างเลย
3ของ
นะแต่ว่ารถเดิมหมดนะ คันหนาอยู่ครบเด้อติ๊กเกอร์อยู่ครบฝาติ๊กเกอร์ฝากระโปรงพร้อมเบิดนะน้ำยาฝากระโปรง
รถเดิมรถเดิม จ้า น่ะแผ่นพงแผ่นเพจก็อยู่
แผ่นเพจอยู่พี่
บ่มีแผ่นเพจนี้รถผีเด้
จ่ายไฟแนนซ์บ่ได้
จ้ะ
เครื่องนี่โอ้ยเปิดเครื่องออกมา
หวานฉ่ำ
หอมละมุย
ละมุน
<laughs> หอมละมุน
หอมละมุนฉุนชวี สีนวล
เน่
จ้ะ เท่านั้นล่ะ
อ้าว NISSAN ALMERA โคตรสวยสีขาวเกียร์ออโต้ผ่อนเดือนละ 3,000 เปิดราคาขายถึกๆไปเลยนะนัทเท่าไหร่
ค่ะ 200,000 กับอีก 9,000 บาทเท่านั้นจ้า
โอ้โห โคตรถูกเลยและที่สำคัญครับสายเงินดาวออกรถคันนี้จากบาทครับผม
ฟรีดาวไปเลย
<laughs> โอ้จัดฟรีดาวเลย
เออฟรีดาวเอาป่ะ
<laughs> และที่สำคัญครับ
จ้า
ผ่อนโคตรถูก
โคตรถูกเลย
นะปีนี้ทั้งปีครับเอาไปผ่อนเพียงแค่
3,000 กับอีก100 บาทเท่านั้นจ้า
โอ้โหช่วยผ่อนปีนี้ทั้งปีครับเอาไปผ่อนเดือนละ
จ้า
3,100 หลังจากนั้นครับปีหน้า
จ้า จ้า
2,565 พรุ่น
พูด
จังคอยไปผ่อนราคาเต็มอยู่ที่
4,000 กับอีก100 บาทจ้า
โอ้โหมาแล้วก็ผู้ใดจองผ่านออนไลน์นะรับชมคลิปไอ้เสมน้องนัดอยู่
จ้า
สิทธิพิเศษสำหรับผู้ใดที่รับชมคลิปวิดีโอนี่
จ้า
เอาไปเลยนะจองมาเนี่ยค่าจัดให้
ฟรี
ค่าโอนให้
ฟรี
น้ำมันเต็มถัง
ฟรี
ภาษีพรบ
ให้ฟรี
แม็กไม่ยางไม่
ฟรีจ้า
เซ็นสัญญาฮอดบ้าน
ฟรี
ส่งรถฮอดบ้าน
ฟรีค่ะ
ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ให้ฟรี
ถ่ายกองเครื่อง
ฟรีจ้า
ถ่ายของเหลว
ให้ฟรี
ฟิล์มติดรอบคัน
ฟรี
ประดับยนต์ติดรอบคัน
ฟรีจ้า
รับประกันหลังการขาย
1 ปีเต็ม
W สามารถ
1 ปีเต็ม
จ่ายค่างวดล่วงหน้าให้เดือนละ
บอแมนอ๋อแมนอยู่
เท่าไหร่
1,000 บาท
1,000 บาท
6 งวด
6เดือน นะแล้วก็บัตรเติมน้ำมันอีกมูลค่า
2,000 บาท
<laughs> แล้วก็ออกรถภายในเดือนนี้รุ่นจับแจก
มอเตอร์ไซค์ฟรี1 คัน
<laughs> เอาฝากช่องทางการจองรถหรือช่องทางการติดต่อนะครับน้องนัท
จ้าฝาก FC ที่อยู่ทางบ้านนะคะที่อยากจะซื้อจะจองนะคะลิงก์ไลน์ทาง Facebook จะอยู่ด้านบนเด้อก็กดเพิ่มเติมแล้วก็เลือกจองเลือกซื้อกันได้เลยนะคะแล้วก็ YouTube ลิงก์ไลน์จะปักอยู่ด้านล่างนะคะก็สามารถโทรมาได้เลยนะติดต่อมาได้เลยไม่ว่าจะเป็นจ่าเข้มโปลิฟพี่เหมยพี่ปิยะพี่เสมน้องนัทหรือใครก็แล้วแต่ที่ถูกใจนะคะแล้วก็ฝาก FC กดติดตามกด Subscribe ทางช่องทาง YouTube เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราส่วน FC ท่านไหนที่เข้ามาร่วมสนุกใต้คอมเมนต์กับเราบ่อยๆเดี๋ยวลุ้มจะจับแจกนะคะเสื้อ FC ไปเลย1ตัวเท่านั้นยังไม่พอนะคะถ้าไม่อยากซื้อแต่อยากแนะนำเพื่อนมาซื้อกับเราได้ก็รับค่าแนะนำทางการตลาดไปเลย 3,000 บาทจ้า
อาเมล่าเอาไหมล่ะ
เอาบ่ล่ะ
เอาบ่ล่ะผ่อนเดือนละ 3,000 ฟรีดาว
เออล่ะ ไอ้ยา ไอ้ยา
ออโต้พร้อม
เออ